สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีด้วยครับต้องรีบทำครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะมาผมก่อไฟไว้ข้างนอก ทำอาหารเช้านี้ครับแต่สิบเอ็ดโมงแล้วนี่ครับ นี่ครับ สวัสดีด้วยครับมืดฝนมาแล้วครับนี่ ก่อไฟไว้เดี๋ยวย่างไม่สุก ย่างตีนไก่ครับนี่ เช้านี้นะ เมื่อคืนนี้ไม่ได้ทำหมดนะครับมันเยอะอยู่ ยังไม่ได้กลับบ้านแม่เลยครับ ย่างตีนไก่กับน้ำพริกครับกับผัก แซ่บๆด้วยครับมาเด้อมาเด้อจนดำครับนี่ เดี๋ยวมาดู ฝนจะตกนะครับรีบรีบย่างเลยครับนี่ ยังหมักไม่ได้เลยครับนี่ ต้องหมักก่อนฝนลงเม็ดแล้วนี่ ตีนไก่จะสุกไหมนี่ ตีนไก่ของกระปุกนี่ ไฟแรงนะครับ กลัวไม่สุกครับเนี่ย ฝาลองตึมตำตึมตำอยู่ครับ เดี๋ยวทำคลิปครับปิดสัญญาณไฟฟ้าไว้แล้ว สัญญาณโทรศัพท์ ดูเมฆครับมาแล้วครับฟ้าร้อง ดำมาแล้วครับเนี่ย มีฟ้าร้องด้วยนะครับเนี่ย อากาศอบอ้าวครับนี่มาร้องมาทางนู้นครับ น่าจะตกแรงนะครับวันนี้ นี่ครับกำลังย่างอยู่ ค่อย ค่อยทำน้ำพริกครับ เดี๋ยวย่างอีกสักหน่อยก่อน ไฟมันแรงครับ อาหารเช้านะครับนี่ ฝนลงเม็ดเมื่อกี้นี้ผมก็เลยรีบย่างนะครับหมักไว้อยู่ วิ่งไปแล้วมาแล้วดำแล้วครับไก่ผม ดำปิดปีเลยตอนนั้น สวัสดีเด้อครับ <coughs> ไฟมันแรงครับ เตาฟืนครับดังเตาฟืน ตัวนี้ดำปิดปีเลยครับ เมนูเช้านี้ครับแต่สายแล้วครับ มาเด้อครับแซ่บๆครับ พักผ่อนครับตื่นสายวันนี้ครับแบบ เหนื่อยสะสมหลายวันครับตื่นเกือบสิบโมงครับแต่ตื่นแต่เช้าอยู่มาทำ ถ่ายวิวตอนเช้าให้ดูนะครับ ก็นอนต่ออีกครับ ตอนนี้เหงื่อเต็มแล้วครับเสื้อแล้วเนี่ย มันอบอ้าวครับไม่ลมเลยครับ อากาศตอนนี้ ฝาก็ร้องตรงนู้นครับขยับมาเรื่อยๆครับก็ฝนลงเม็ดเมื่อกี้นี้ครับ เด้อครับแซ่บๆครับยางตีนไก่ครับ เมื่อกี้ฟ้ามันแลบตรงนู้นครับ <laughs> ผมก็เลย <laughs> ปิด เปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็ถ่ายคลิปเนี่ย ไฟมันแรงเกินนะครับตรงนี้ ได้อยู่ได้อยู่ เช้านี้ก็ ก็ไม่เช้าแล้วครับสิบโมงแล้วตื่นมาครับมาซักผ้า ทานข้าวเสร็จเดี๋ยวอาบน้ำครับพักผ่อนสักหน่อยแล้วก็เข้าสวน กลับมาให้ทันไลฟ์สดนะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับ พักผ่อนซะหน่อยครับเพราะว่าหักโหมไปหน่อยครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับตั้งสิบวันนะครับ นี้แบบเอาสบายๆครับ สุกเร็วครับปิ้งไก่เนี่ย เดี๋ยวกล้องไว้ไกลครับเพราะมันร้อนมันร้อนครับ เดี๋ยวไปเดินดูนี่ก่อน <coughs> นี่ไปเอาหอมมาทำน้ำพริกครับเนี่ย แซ่บๆครับเนี่ย หอมที่ปลูกไว้ น่าจะได้แล้วนี่ครับเดี๋ยวมันจะไม่ไหม้เกิน อันนี้หมักด้วยกระเทียมกับรสดีครับ กระเทียมกับรสดีก็อร่อยแล้วครับ อยู่คนเดียวครับ ฝนน่าจะตกครับไม่รู้ว่าจะได้กรีดยางไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าน่าจะตกแล้วครับตกไปแล้ว โอเคสุกแล้วครับ สุกแล้วได้แล้วครับ เห็นไหมเกิน นี่ครับตีนไก่ ไม่ได้ไม่ได้ทำหมดนะครับเมื่อคืนนี้ แม่จะทานไม่ได้ครับแม่ปวดเข่าปวดนั่นครับปวดกระดูกถ้าทานไก่สัตว์มีปีกนะ แต่ทานได้อยู่เล็กๆน้อยๆครับ มาแล้วลงเม็ดมาแล้ว บล็อกบล็อกแป๊กบล็อกบล็อกแป๊กอยู่ครับ ผมต้องรีบย่างมักมักยังไม่ดีเลย ครับ อากาศเอามากครับไม่ลมเลยแบบเหงื่อเต็มตัวเลยครับ มาสุกแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปทำไปทำน้ำพริกกันนะครับ เดี๋ยวเราจะตำน้ำพริกกับฝนลงเม็ดแล้วครับเดี๋ยวรีบก่อน ฝนลงเม็ดแล้ว ฟ้าร้องอยู่ กลัวอยู่นะครับนี่ ตำน้ำพริกก่อน กินกับย่างไก่ตีนไก่ ใส่แป้งนัวลงไปมาแล้วครับ เสียงมาแล้วป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแป๊กนะครับ แซ่บเลยครับมาเด้อมาเด้อ ตกเม็ดแล้วครับลงเม็ดแล้ว นะครับ ลงเม็ดแล้วครับ ตำน้ำพริก น้ำพริกแจ่วมะนาวครับ แซ่บๆ กับย่างไก่ย่างตีนไก่ครับ ลงเม็ดแล้วครับป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กแล้วเนี่ย นี่เป็นน้ำปลานะครับน้ำปลาที่เอามาจากบ้านแม่ มาเด้อครับมาเด้อกินข้าวครับบ้านนี้ มาเด้อฝนตกแล้วครับสวัสดีครับมาเด้อมาเด้อครับกินข้าวครับ อยู่กลางแจ้งฝนตกแล้ว แซ่บครับ ทานข้าวท่ามกลางสายฝน แต่ฟ้าร้องอยู่แต่ผมเปิดโหมดเครื่องบินไว้แล้ว แซ่บๆครับ ย่างตีนไก่ครับ ครับ เหนื่อยมาหลายวันครับเป็นสิบวันแล้วครับผมเข้าสวนแบบคุม ก็พักผ่อนหน่อยครับวันนี้ ข้าวเหนียวร้อนๆครับมาเด้อ ฝนตกใส่ใส่ผมอยู่นะตอนนี้นะ มืดมาครับ ฟ้าร้องอยู่ ต้องรีบ ถ้าก้อนนี้มาถึงนะน่าจะแรงครับ ตอนนี้อยู่บ้านสวนครับ ยังไม่ได้กลับบ้านแม่เพราะว่าดูอากาศก่อนเพราะว่า ฝนกำลังเริ่มตก ฟ้าร้องเลย ต้องรีบครับ วันก็เยอะครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆครับ ตอนนี้อากาศอบอ้าวมาก อืม อร่อยครับ จะเที่ยงแล้วเนาะข้าวเช้าครับ ตื่นสาย พักผ่อนหน่อยครับ ตากผ้าคงไม่แห้งครับซักเสื้อผ้านะวันนี้นะ แมงวันก็เยอะครับ ว่าจะกลับไปรื้อขนำคงไม่ได้นะครับ ต้องรอดูค่ำๆเลย รื้อเถียงนาเก่าแล้วก็ไปทำใหม่ครับ ผักปลูกเองครับบัวพา หมักยังไม่ได้เลยครับเพราะว่าผมรีบเพราะว่าก่อไฟไว้ข้างนอก ฝนตกลงเม็ด ท้องฟ้าเห็นไหมครับด้านหลังมืดเลยครับ แซ่บครับข้าวเหนียวร้อน ไปเด้อครับไปเด้อ ฝนตกครับมาแล้วพุ่น <laughs> มาแล้วขึ้นมาแล้ว ตกมาแล้วทางนู้นครับ คืมเลยครับนู่น ไปแล้วคลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ